ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์เสวตศรีสิริ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพริ้นซ์อุบลราชธานีนะครับสำหรับรางวัลวันนี้ที่ได้นะครับก็เป็นรางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งปีนะครับ 2567 นะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็ได้มีการทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนนะครับในประเทศอาเซียนนะฮะไม่ว่าจะเป็นในไทยในลาวในกัมพูชาและก็ในพม่านะครับซึ่งก็เป็นความร่วมมือในเรื่องของการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนทั่วๆไปนะครับแล้วก็การดูแลสุขภาพที่เข้ากับชุมชนแล้วก็วิถีวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ นะครับ สำหรับเรื่องสุขภาพนะครับในวันนี้นะครับคงอยากจะฝากพี่น้องประชาชนในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับคงหวังว่าการดูแลก่อนที่จะถึงภาวะที่จะป่วยนะครับก่อนที่จะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเป็นโรคทั้งหลายเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็คงมีความสำคัญนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับการกินอาหารให้ครบทุกหมู่นะครับแล้วก็ลดเรื่องของแป้งเรื่องของน้ำตาลลง นะครับอาจจะเพิ่มโปรตีนนิดนึงนะครับแล้วก็การรับประทานผักผลไม้ให้ครบหลากสีนะครับการนอนพักผ่อนให้เพียงพอไม่ต่ำกว่า 7-8 ชั่วโมงนะฮะเพื่อให้มีการหลั่งของโกรทฮอร์โมนที่เพียงพอในการที่จะซ่อมแซมตัวเองนะครับแล้วก็การออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ นะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละ150 นาทีนะครับหรืออาจจะประมาณ 3-5 วันนะครับต่อสัปดาห์หรืออาจถ้าเผื่อใครที่พอมีเวลาว่างบ้างอาจจะทำเรื่องของการทำ weight training บ้างนะครับเพราะว่าการให้มีมวลกล้ามเนื้อที่มากขึ้นโดยเฉพาะกล้ามเนื้อเนี่ยมีความสำคัญต่อการอายุยืนนะครับเพราะนั้นก็ฝากในส่วนนี้นะครับแล้วก็การหมั่นเช็คสุขภาพนะครับสม่ำเสมอทุกปีเพื่อป้องกันในกลุ่มโรคที่สามารถป้องกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมะเร็งนะครับกลุ่มโรคทาง NCD หรือโรคที่ไม่ติดต่อโรคเบาหวานความดัน นะครับหรือโรคไขมันทั้งหลายนะครับซึ่งเป็นกลุ่มโรคที่สามารถป้องกันและก็รักษาได้ นะครับเพราะนั้นก็ หวังว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านจะมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวแล้วก็ไม่ได้เป็นภาระนะครับในเรื่องของสุขภาพที่อาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับขอบคุณครับ